สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียมารีวิวนะครับเสื้อนะครับของโค้ก marshmello นะครับผมก็เฮียก็เหมือนแบบไปเล่นๆนะครับไปซื้อเห็นรายการนะครับที่ตู้น้ำเย็นอ่ะ ที่โลตัสเขาบอกว่าต้องซื้อแบบ โค้กนะครับ marshmello อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อัปโหลดส่งใบเสร็จไปในไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เฮียก็ได้มานะครับก็เฮียเล่นไม่เยอะหรอกเล่นประมาณ 3-4 บิลแหละแล้วมันก็เลยได้มานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือพอได้มาเสร็จเขาก็โทรศัพท์มาบอกว่าเราได้นะครับหลังจากนั้น เราก็โทรศัพท์กลับไปนะครับแล้วก็เราก็บอกยืนยันว่าเราชื่อนี้ชื่อนี้ตามประกาศนี้นะที่คุณโทรมานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่างั้นขอชื่อที่อยู่นะครับเพื่อจะส่งจดหมายมานะครับแล้วพอเราได้จดหมายมาเราก็ทำตาม คู่มือนะครับในจดหมายนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับใบเสร็จที่เราซื้อโค้ก marshmello ที่โลตัสนะครับแล้วก็ในระยะเวลาที่เขาให้ทำกิจกรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กรอบเอกสารที่อยู่ข้างในครับมีทั้งแบบ2ตัว ก็คือเอกสารรับรางวัลแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับแจ้งว่าเราถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ทำการโอนเงินนะครับเป็นหักภาษีหน้าที่จ่ายทั้งหมด 12% นะครับของมูลค่ารางวัลนะครับก็ เสื้อได้ประมาณตัวแล้ว 2,700 บาทกว่าบาทนะครับแต่ทีจำราคาไม่ได้แล้วแหละนะฮะแล้วก็ ส่งทั้งหมดไปนะครับแล้วก็ส่งเสื้อกลับมานะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเสื้อของ marshmello นะครับ ใช่ marshmello ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ นะครับก็เป็นยังไงนะครับผม 2,750 บาทนะครับเฮียโอนภาษีไปทั้งหมด330 บาทนะครับแล้วก็เหมือนทำหลักฐานเอาไว้ปริ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งกลับไปที่บริษัทนะครับแล้วเขาก็ถ้าเขาเช็คว่าถูกต้องใบเสร็จถูกต้องเอกสารจดหมายถูกต้อง สำเนาบัตรตัวประชาชนถูกต้องแล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินถูกต้องเขาก็จะส่งเสื้อมาให้เรานะครับวันนี้เฮียก็จะมารีวิวว่าเสื้อที่เขาส่งมาเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงเขาก็จะส่งแบบนี้มาให้อยู่ในกล่องนะครับเป็นกล่องขึ้นมานะครับแล้วก็จะส่งใบนี้มาให้นะครับเขียนว่า วันที่15พฤศจิกายนนะครับ เดือนที่แล้วเดือนนี้นะครับผม เรื่องจดหมายนะครับขอบคุณผู้โชคดีและจัดส่งรางวัลรายการโค้ก marshmello ลุ้นรางวัลที่โลตัสเรียนท่านผู้โชคดีบริษัทไทยน้ำทิพย์คอมเมอร์เชียลจำกัดใครขอขอบคุณท่านผู้โชคดีสำหรับ การเข้าร่วมกิจกรรมรายการโค้ก marshmello นะครับ ลุ้นรางวัลโลตัสระหว่างวันที่22 กันยาถึงวันที่12 ตุลาคือเดือนที่แล้วนะครับ ท่านเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่1นะครับโอ้ยได้ที่1เฮียได้รางวัลที่1เว้ยเอาเหรอเฮียไม่รู้นะ เสื้อลิขสิทธิ์แท้ marshmello มูลค่า 2,750 บาทจำนวน1รางวัลทางบริษัทได้จัดส่งของรางวัลให้ท่านพร้อมจดหมายขอบคุณฉบับนี้บริษัทหวังว่าเป็นอย่างยิ่งบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความพึงพอใจในกิจกรรมของบริษัทและทางบริษัทขอขอบพระคุณท่านผู้โชคดีที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์โคคาโคล่าด้วยดีเสมอมาขอแสดงความนับถือนะครับ คุณสุธารัตน์นะครับตัวแทนในการมอบรางวัลบริษัทไทยน้ำทิพย์คอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับเขาจะส่งจดหมายฉบับนี้มาให้นะครับ แล้วก็ส่งมาในกล่องแบบนี้ นะครับ นะให้ ก็เฮียก็ส่งจดหมายไปวันพุธมั้งวันอาทิตย์ก็เลยได้มานะครับ เอาล่ะเรามาดูสภาพกันนะครับว่าเสื้อ marshmello ที่เราได้เป็นยังไงนะฮะเฮียก็ส่งไปงั้นแหละไม่ได้หวังหรอกเพราะว่า ตอนนั้น ทางโลตัสเขาจัดเหมือนแบบกิจกรรมไม่ของลดราคาอะไรเงี้ยเฮียก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อติดมาในใบเสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นนะครับก็กินชอบกินโค้กอยู่แล้วนะ ก็ได้รางวัลมาเฮียก็คิดว่าจะมาใส่เสื้อหน้าหนาวแหละนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าของเสื้อนะครับตัวละ 2,700 2,750 บาทนะครับอันนี้คือด้านหน้ามีฮู้ดนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ เขียนว่าอะไรเนี่ย marshmello นะครับขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีเหมือนแบบมีแบรนด์ของเขาอยู่นะครับเขียนว่า made in นะครับ นิการากัว made in นิการากัวนะ ผลิตจากที่ประเทศนิการากัวนะครับแต่ว่า ภายใต้การดูแลในของแบบมาตรฐาน USA นะครับผมแต่ว่าผลิตใน Made in นิการากัวนะตัวนี้นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นกระเป๋านะกระเป๋าแบบนี้นะครับแบบ หากันได้นะครับผมแล้วก็ด้านในก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ Independent นะครับTrading Company นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คอะไรพวกนี้ของรุ่นของเขานะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเหมือนแบบลูกฟูกหน่อยๆนะ เป็นแบบขนๆข้างในแต่ด้านนอกก็ตามสภาพนะครับ แล้วก็นะฮะ อันนี้คือด้านหน้าส่วนด้านหลังนะ จะเป็นแบบหน้าเหมือนรอยยิ้มแบบนี้นะครับ ก็เห็นติดสติกเกอร์ ไว้อยู่ที่ตู้แช่น้ำนะ แล้วเฮียก็เลยแบบแบบก็เลยเล่นลองเล่นกิจกรรม แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวให้ เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะได้หรือว่ามีคนสนใจ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็แบบเพราะว่าคนคงอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รีวิวไปอ่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปไป ก็เลยคนเล่นน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มาอะไรอย่างเงี้ย ก็ฉะนั้น <coughs> ใครดูคลิปเฮียนะครับ ก็ เล่นนะครับ เพราะว่าเฮียก็ไป หามานะครับ ช่วยกันนะฮะ ก็อันไหนเขาแจก แต่ว่านี่เขาไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้แจกอ่ะเราไปเล่นกิจกรรม แล้วก็เสีย 2% นะสำหรับคนที่อยากได้เสื้อนะครับ ก็ลองตามติดตามกิจกรรมดูนะครับ เพราะว่าโค้กก็เหมือนแบบมีรุ่น marshmello มาอะไรเงี้ยเฮียก็ซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็เล่น แต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะหรอกเล่นประมาณ10บินมั้ง แล้วมันก็เลยแบบได้มานะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ